และนี่คือ CU Game On
See you game on
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภาคธรณีวิทยา ตอนนี้เราอยู่กันที่ภาคธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับทุกคน
เดี๋ยวไม่ใช่ ถึงเราจะมีไดโนเสาร์เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เรากลับมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
อ๋อเรากลับมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันแล้วครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่4นะครับพี่มิงกี้ที่เราเริ่มการแข่งขันไป
ก็ถ้าอยากรู้นะคะว่าวันนี้เราจะไปตามดูกีฬาไปตามเชียร์อะไรบ้างก็มาช่วยกันเลย มาดูด้วยกันเลย
ไปครับทุกคนไปครับไปครับ
ทางนี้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 
ต้องอยู่ครับเห็นพี่มิงกี้ไหมตอนนี้ที่อยู่คนเดียวเลย
ก็เห็นครับ
ไหน
นี่อยู่นี่ครับ
อ๋อ
ถามความรู้สึกหน่อยว่าวันนี้เนี่ยได้เหรียญทองมาแบบว่า เห็นเขาบอกว่าแข่งจบไวมากแบบดูไม่ทันเลยแบบกระพริบตาคือไม่ได้เลยคือแบบเป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับเราก็ใช้เทคนิคทั้งหมดที่เรามีเนี่ยใส่กับคู่ต่อสู้เลยครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็เต็มที่กับเราเราก็เต็มที่กับคู่ต่อสู้ครับแล้วแบบเราลงในนามจุฬาด้วยก็แบบอยากเต็มที่เลยคว้าเหรียญทองให้กับจุฬาครับ
เรามีรายการไหนแข่งวันไหนยังไงอีกบ้างคะ
ครับพรุ่งนี้ครับก็อีกอีเวนต์หนึ่งครับเป็นประเภททีมครับผมยังไงก็ฝากเชียร์ทีมจุฬาด้วยนะครับเทควันโดครับพวกเราก็จะคว้าเหรียญทองอีก1เหรียญทองมาให้ได้ครับ
วันนี้ที่ได้ทองมาเนี่ย เมื่อวานนอนไปกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งก็พอ
ชั่วโมงครึ่งก็พอผมก็ว่าขอบตาน้องยังดำอยู่เลย <laughs> หยอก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 อันไหนอยู่ลองชวนสาวๆเอ้ย เพื่อนๆ
ทุกๆกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเทควันโดว่ายน้ำแบดมินตันอะไรก็ฝากมาเชียร์ผมด้วยนะครับช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันที่ 4 ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 51 อินทนินเกมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนักกีฬาตัวตึงอย่างน้องอยู่นะคะ นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยเนี่ยก็เพิ่มเหรียญทองให้กับทีมจุฬาของเราค่ะ
นอกจากเทควันโดนะครับเรายังมียูยิตสูนะครับประเภทดูโอมีกีฬา SUP board ด้วยที่คว้าเหรียญทองมาในวันนี้ได้ครับ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ทีมจุฬาเนี่ยเพิ่มเหรียญทองมาอย่างมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะไปดูกีฬาอีกหนึ่งตัวตึงของจุฬานะครับ
พูดเลยว่าพรุ่งนี้กว่าเหรียญทองมาแบบ พึบอะ
ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากดูแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะไปเชียร์กีฬาอะไรกันก็ตามมาเลยครับผม
ไปเรียกเจ๋งแจ๋วมาเลยวันนี้
เจ๋งแจ๋วเหรอได้ก็เจ๋ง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 
มาเลย เจ๋ง เจ๋งอยู่ไหนเจ๋ง
สวัสดีครับสวัสดีครับใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
เออคอเกตเหรอต้องตอบสปอนเหรอ
ไม่ใช่
ฮะอะไรนะอันนี้คือจริงจังปะจริงจังเหรอแล้วพบกันใหม่ครับกับ CU Game On
เกมออนครับ